มา นั้นในส่วนของพระเทพสอนนาคก็จะหยิบยกอ้างอิง เอาบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นแม่ เป็นพ่อ มาแสดงให้พ่อนาคนั้นได้รับรู้ เพื่อที่ตัวของพ่อนาคเองเมื่อได้รับรู้ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ ของพ่อแม่แล้ว นะก็จะได้ตั้งใจ นะในการที่จะ ทำการ ประพฤติปฏิบัติ ในช่วงขณะเวลาที่ยังบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ อยู่ที่วัด นะอานิสงส์ต่างๆนั้นก็จะได้เกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ ในการบรรพชาอุปสมบทหรือว่าการบวชพระ คนโบราณของเราบรรพบุรุษ นะถือกันว่าการบวชพระนั้น เป็นการทดแทนพระคุณพ่อพระคุณแม่ และการบวชนั้นทำให้ผู้บวช กลายเป็นคนโต กลายเป็นผู้หลักผู้ใหญ่